โอเคครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับรายการ NALIETY TV นะวันนี้จะมาสอนลงมอดเสียงน้าค่อมนะครับผม อันดับแรกให้กดดาวน์โหลดไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับผม ส่วนในการที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยว ในการที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะมาอยู่ที่ที่เราดาวน์โหลดนะครับ ผมลืมแล้วอ่ะ ผมเก็บไว้ไหนวะ ผมลืม เอออยู่นี่ ผมโหลดไว้ตรงนี้ นี่นะ มันก็จะมาเป็นแบบนี้ นี่มาสาวนะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวหาก่อน อ่าอ่าอ่า <coughs> ไม่ได้ดูเลยว่าเซฟไว้ที่ไหนโอเค งั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราไปที่ตัวเกม Point Blank เข้าไปที่ตัวเกม Point Blank นะครับ ไปตรงแอป พี บี ที เอช นะครับผม จากนั้นก็มากันที่แพ็คนะฮะ ตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นผมแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ สร้าง สร้างโฟลเดอร์ไว้หนึ่งโฟลเดอร์นะครับผม แล้วเขียนว่า พี บี ก็ได้นะครับผม พี บี นะ หลังจากนั้นนะ ให้เอาไฟล์ทั้งหมดในตรงนี้นะครับผม โอ้ย น่าจะยาวเหยียดอะ ก็ เอ้ย ผมไม่ต้องแล้วครับผม ผมว่าไม่ต้องแล้วแหละ <laughs> ก็คือ แนะนำให้เอาไฟล์เนี้ย เอาไฟล์ทั้งหมดเนี้ย ไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ใหม่ของเรานะฮะ ก็เพื่อว่า เผื่อว่า เผื่อว่าเกมเรามันเสีย หลังจากที่เราได้ไฟล์แบบนี้มาแล้วนะครับผมก็ <coughs> ให้เราเอาตัวนี้นะครับผม ตัวที่เราโหลดตรงนี้มา มาปล่อยในนี้เลย แล้วก็ นี่ซับไว้ ซับไว้ จากนั้นให้เราลอง เข้าเกมดูก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับผม อืม นะครับ เดี๋ยวเราเข้าเกม เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราเข้าเกมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะว่าผมตัดต่อนะ โอเค มันก็ต้องตัดต่อนะ ผมว่ามันต้องใส่เพลงใส่อะไรด้วย ธรรมดา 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 อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมนะครับผม เว็บในการดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ ใต้ description นะครับผม เดี๋ยวลง พิจารณามาได้ ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวบอก ไอ ดี บนหน้า วิธีสร้างเหมือนเดิม โอเค มันกำลังเข้านะครับผมเดี๋ยวลอง นี่คือเราเอาตัวมอดเนี่ยไปใส่ในเกม Point Blank แล้วนะครับผม ก็คือเรามาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผม ตอนนี้มันกำลังเข้าไปแล้ว ช้านิดหน่อยครับผมช้านิดหน่อยอัดคลิปด้วย Signature Point Blank อ่ะใครสำหรับใครที่ขึ้นแบบนี้มาฮะไม่ต้องเป็นห่วงครับกด continue ไปเลยเนี่ยครับกดตรงนี้ไปเลยกดป้าย ครับผม อย่าไปสนใจฮะ วิถีเด็กเรียน <laughs> อ้าวค้าง เน็ตมันช้าจังเลย ถ้าไม่ได้อัดคลิปมันก็จะจะจะเร็วกว่านี้ นะ ทำไมมันช้าทวะ อ๋อมันเป็นไรอ่ะข้างนอกเป็นไร อ๋อเราต้องมากดข้างนอกอีกใช่ไหมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเรารอ พี บี เข้าเกมอ่าเราก็กด continue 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 ไอ้เหี้ยมันค้างว่ะ เดี๋ยวเราเอาเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาดูตอนเราเข้าเกมเสร็จแล้วกัน continue continue โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวเข้าไปปิดในโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันนะครับผม ตอนนี้เข้ามาหน้าเซิร์ฟเวอร์แล้ว เราไปหาห้องยิงกันดีกว่า เราขอลดเสียงหน้าจอฮะไอ้ตรง background เนี่ยลดไป เดี๋ยวเราหาห้องก่อนครับผม อ่ะ ลองดูดิไอ้นี้มันได้ไหม อ่ะ ลองไปดูกันครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าจะได้หรือไม่ซึ่งผมก็ลงครั้งแรกเหมือนกัน ลงเองเลยไปดูคลิปคนอื่นมาครับผม <laughs> บอกต่อบอกต่อ ได้ไหมวะ อ่า ได้ยินไหมครับได้ยิน ได้ยินไหมครับผมโห โอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงใกล้ๆกันครับ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
ประมาณนี้ครับผม
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
โอเคครับสำหรับการลงมอดวันนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ